ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็ได้มีเวลานะครับผมมา เดินป่ามาเที่ยวป่านะครับผม ซึ่งจะใช้เวลาประมาณหนึ่งคืนนะครับผม แต่ว่าตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินทางมา สักระยะหนึ่งนะครับผม อากาศก็ค่อนข้างดีนะครับในวันนี้นะครับผม ได้ยินเสียงนกร้องเออ ระหว่างข้างทางเนี่ย เยอะมากเลยนะครับผมอากาศดีมากเลยนะครับผม อากาศดีมากเลยนะครับ วันนี้ครับเราก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับเราก็ได้มากันสองคนนะครับแล้วก็ สุนัขตัวโปรดอีกหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวเราดูนะครับว่าผมจะพา มานอนป่าคืนนี้นะครับจะไป จุดไหนนะครับผม โอเคครับเราไปกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมา เออสุดเออไร่ของชาวบ้านแล้วนะครับผม เลยไร่นี้ไปก็จะเป็น เออ ป่าล้วนๆนะครับผม นี่นะครับผม นี่ก็จะเป็นไร่ข้าวนะครับผมข้าวดอย ซึ่งเขาก็ทำกันเก็บเกี่ยวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับผม ไอ้พวกนี้ที่ ขวางหน้าผมเนี่ยมันก็คือเป็น เออดอกไม้กวาดนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้นี่มัน แก่แล้วนะครับผม ไอ้พวกที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยพวกไอ้พวกเออ ดอกของมันเนี่ยถ้ามันแก่แล้วนะมันก็จะมี มันก็จะทำให้เราเนี่ยเออคันตัวนะครับผมถ้าเราไปโดนมันนะครับผม โอเคครับไปต่อครับผม ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินมาสักระยะหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยได้มาเจอกับพวกเห็ดที่ผมไม่เลือกชื่อนะครับผมซึ่งอยู่ข้างหลังผมนะครับผม มันขึ้นหลาย หลายเออหลายหัวมากเลยนะครับผม แต่ว่าความใหญ่ของมันเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะครับผมให้ดูนะครับ อันนี้นะครับอันนี้นะครับก็เป็นอีกเห็ดอย่างนึงนะครับที่ผมไม่เลือกชื่อนะครับผมแต่ว่า ผมไม่รู้ว่ามันมันมีพิษหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าดูลักษณะแล้วก็ไม่น่าจะมีนะครับผมอันนี้ก็ เมื่อกี้ก็ผมเหยียบโดนมันนะครับผมแล้วก็ อันนี้นะครับผมก็ขึ้นตาม ป่าไผ่แบบนี้นะครับผมถ้าใครรู้ก็อู้ ขบวนนั้นนะครับเยอะมากเลยนะครับผมตรงนี้ก็ผมเด็ดดูนะครับผม ป๊าบโอ้โห ใหญ่มากเลยนะครับทุกคน ใหญ่มาก ขบวนมีใหญ่กว่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม นี่นะครับขึ้นตาม ขึ้นเต็มตามเออใต้ต้นไม้เลยนะครับผม โอ้ผมพาดูนะครับผม ใหญ่มาก โอ้ ดูครับดูครับดูเห็ดหัวใจเหมือนหัวใจเลยนะทุกคน ดูครับดูใหญ่มากนะครับเห็ดชนิดนี้ มันใหญ่มากมันใหญ่มากเลยนะครับผม แต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีพิษนะครับเพราะว่า อันนี้มันโดนกินนะครับผม น่าจะไม่มีพิษนะครับผมแล้วก็ นี่ครับนี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่ เห็ดตรงนี้นะครับผมมัน มันเท่มากเลยนะครับทุกคน แบบว่ามันโอ้โหมันเท่มากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวให้ดู โอ้โห มันสวยนะครับทุกคน ก้านของมันเนี่ยเกือบเท่าข้อมือแขนผมเลยนะครับ ผมก็คงไม่เด็ดมันนะครับเพราะว่า ก็น่าจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับผม สวยมาก มันสวยจริงๆนะครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับผม ตาม ใต้ต้นไม้ต้นต้นนี้นะครับผม ผมก็ไม่รู้นะครับว่าต้นไม้ต้นนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามันคือต้นอะไรนะครับผมแต่ว่า มันขึ้นได้แบบสวยมากเลยนะครับ สีเหลืองเลยนะครับผมถ้าดูไกลๆนี่มันจะเหมือนพวกเห็ด ขี้ควายนะครับแต่ก็ไม่ใช่นะครับ แต่มันน่าจะไม่มีพิษนะครับเพราะว่า เพราะว่ามันน่าจะโดนแมงกินนะครับแสดงว่ามันไม่มีพิษแมงก็เลยกินได้นะครับผม นี่ ใหญ่มาก ตอนนี้นะครับทุกคน เจ้า สุนัขของเรานะครับก็ได้เจอกับ เจ้าเต่านะครับผม นี่นะครับเต่าลูกเต่านะครับทุกคน นี่ เราเข้าป่าถ้าเกิดเรามีสุนัขเราก็จะเจอแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมก็เป็นเต่านะครับผมเต่าภูเขานะครับผม ตัวนี้ก็ตัวนี้เป็นเต่าภูเขานะครับผม ซึ่งตัวมันเล็กมากเลยนะครับทุกคน นี่ โอเคครับเราเข้าป่าเราก็ได้เจอพวกสัตว์ป่าแบบนี้นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นเต่า ไม่น่าใช่เต่าหกนะครับน่าจะเป็นเต่าดอยนะครับผมแต่เต่ามัน เต่าตัวนี้มันยังเล็กอยู่นะครับผมเป็นเต่าสีเหลืองนะครับผมโอเคครับเราจะปล่อยนะครับแล้วก็ไปต่อนะครับผม โอเคครับเจ้าเต่า ไว้เจอกันใหม่นะไป รอถูกไว้ อ้อยอ้อยโดนหนาม มันเพิ่งเคยเข้าป่านะครับผมมันไม่ยอมปล่อยเลยนะครับผม เดี๋ยวมันก็ปล่อยเองนะครับผม นี่นะครับก็เป็นป่า ข้างบนเนี่ยเป็นป่า ป่าไผ่นะครับผมแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นป่า มันจะเป็นดงดิบนะครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่ดงดิบนะครับผมมันก็คือป่าธรรมดาธรรมดานี่นะครับผม นี่ นี่นะครับผมก็ ถึงลำธารแล้วนะครับผม ลำธารแบบนี้นะครับทุกคน ก็ไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรนะครับผมก็ ถ้ามีสัตว์น้ำก็อาจจะมีแค่เป็นพวกกบนะครับผมแล้วก็ ตะภาพบางตัวนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะต้อง ตรงนี้นะครับผมเราก็จะก่อไฟแล้วก็เราก็เราก็จะผูกเปลนะครับผมแล้วก็ เอ่อก่อไฟเพื่อไม่ให้พวกแมลงเนี่ยมายุ่งกับเรานะครับผมเพราะว่าเราก็คงยังไม่ทำกับข้าวกินนะครับผมเพราะว่า เราไม่มีกับข้าวอะไรกินเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยครับผม ตอนนี้ครับผมก็ก่อไฟเอ่อ อันเป็นที่เสร็จสิ้นนะครับผม แล้วก่อไฟในป่าแบบนี้นะครับผมก็หนึ่งก็คือเพื่อเอ่อ ไล่พวกแมลงพวกยุงออกไปจากเรานะผมเพื่อให้มันเนี่ยไม่ต้องมาอยู่ใกล้เรานะครับผมแล้วก็สองก็คือ ทำให้คนที่มาเที่ยวป่าแบบเราเนี่ยรู้นะว่าว่าตรงนี้เนี่ยมีคนอยู่นะผมเขาจะได้แบบ ระวังในการเที่ยวป่านะผมจะได้ไม่พลาด เออใช้อาวุธยิงสัตว์ต่างๆเนี่ยมาโดนเรานะผมแล้วเขาก็จะแบบ รู้ว่าเออมีคนอยู่นะเขาก็จะแบบ เหมือนรู้ว่าเออมีคนอยู่นะแค่นั้นนะผมเขาจะได้ เขาจะได้รู้ว่าเออ ที่ตรงนี้ ไม่ควรไปใกล้นะครับผม แต่ผมก็จะต้องผูกเปลนะครับผมไม้ ไม้อันนี้นะครับผมแล้วก็กับไม้อันนู้นนะครับผม แล้วผมก็จะนอนตรงนี้นะครับผม ให้ถึงเวลาสักมืดๆนะครับผมแล้วผมก็จะออกเออ ส่องสัตว์น้ำนะครับผมกลับบ้านนะครับว่าคืนนี้เราจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมไปเลย โอเคครับผมตอนนี้ครับผมก็ผูกเปล อันเป็นที่เสร็จสิ้นนะครับผม ผูกเปลกับกองไฟนะครับผมผมก็จะต้องขึ้นไปนอนบนเปลสัก สักชั่วโมงนึงนะครับผมรอให้มันมืดนะครับแล้วก็ค่อยออกเดินทางต่อนะครับผม โอเค วิธีการผูกเปลแบบนอนให้ไม่ปวดหลังนะเราก็ต้องผูกเปลแบบให้มัน แน่นๆแบบนี้นะครับผมให้มันตึงๆนะครับผมเวลาเรานอนเนี่ยเราจะได้หลังเราจะได้ตรงๆถ้าเราหลังเราจะได้ไม่ต้องแอนจะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องปวดเอวนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมคงจะไปนอนแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับทุกคนก็เป็นเวลาเออใกล้จะค่ำแล้วนะครับผม ถ้าอยู่ในป่าแบบนี้นะครับผมเวลาใกล้จะค่ำแบบนี้นะครับผมเราก็ต้องแบบพยายามมอง ให้รอบๆของเรานะครับแล้วก็รอแล้วก็สังเกตแล้วก็เออ ตั้งใจฟังนะครับว่า จุดที่เราอยู่เนี่ยมันจะมีพวกสัตว์ต่างๆ เออลงมากินน้ำหรือว่ามันจะเป็นเออมันจะมีพวกคนแบบหาของป่า นะครับผมเดินมาอยู่ละแวกนี้นะครับผมเราก็ต้อง ระวังตัวเราด้วยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับผม เดี๋ยวผมก็จะต้องนอน ให้เลยเวลาสัก สักสองทุ่มนะครับผมเราค่อยออก ออกเดินทางต่อนะครับผม แล้วเจอกันตอนมืดครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เป็นเวลากลางคืนแล้วนะครับผม เวลาที่แบบเรารอคอยมาแล้วนะครับผมแล้วก็จะออกตามล่า สัตว์น้ำนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคืนนี้นะครับเราจะได้ อะไรหรือเปล่านะครับผมไปกันนะครับผม ไป ก็ในวันนี้นะครับเราก็ได้ ส่องสัตว์น้ำนะครับผมเป็นเวลา หลายชั่วโมงนะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้เจออะไรเลยนะครับผม รอบนี้เรามาเราไม่ได้อะไรเลยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอจบ เท่านี้นะครับผมเราเจอกันในคลิปหน้านะครับผมว่า เราจะไปหาอะไรกันต่อนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมราตรีสวัสดิ์ครับผม